สวัสดีค่ะทุกคน ป้าชื่อเรียมนะคะ อายุปีนี้ เจ็ดสิบเก้า ปีแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เป็นคนกรุงเทพค่ะ อาชีพดั้งเดิมเมื่อก่อนนี้ของป้านะคะ คือตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ เนี่ยการมีอาชีพนี้ทำให้เรานั่งนานๆนะคะ เราก็จะปวดกระดูกปวดข้อต่างๆนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะเป็นมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ แต่สองปีหลังนี่เป็นมากเลยค่ะ เป็นจนปวดมากเลย ปวดแบบทรมาน เวลาข้อเข่าเนี่ยนะคะ วันปวดนะทำอะไรไม่ได้เลย จะลุกนี่ลำบากมาก บางทีเดินไม่ได้ค่ะ เมื่อก่อนนั้นนะคะ ไปหาหมอ หมอบอกว่าป้าเป็นข้อเข่าเสื่อม กระดูกสันหลังเสื่อม โอ้โห กลัวมากเลยค่ะ สาเหตุนี้ก็เพราะว่าอาชีพของเราอ่ะ เรานั่งนานๆนะคะ เราก็เจ็บป่วยตามนี้แหละค่ะ ปวดข้อปวดเข่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่หมอเตือนว่านะคะ ถึงเราจะปวดข้อปวดเข่าเราก็ต้องดูแลให้ดีนะคะ เพราะถ้าเป็นมากๆ มันก็ต้อง ปวดมาก แก่ตัวแล้วก็ยิ่งเป็นมาก เป็นมาก เป็นมากขึ้นนะคะ ถึงขั้นต้องใช้ไม้เท้า แล้วก็นั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตเลยค่ะ พอป้าอายุ ห้าสิบเก้า นะคะ ป้าทำงานหนักมาก แล้วก็ปวดหลังมากเลยค่ะ ทำงานวันละแปดชั่วโมง บางทีทำล่วงเวลาถึง สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ทำให้ปวดเมื่อย ปวดหลัง ปวดเข่ามากเลยค่ะ บางครั้งปวดมากจนแบบทนไม่ไหวเลยค่ะ ปวด ปวดแบบ ลุกไม่ได้เลย ปวดทรมานมากเลยค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ แล้วต้องไปหาหมออีกครั้ง เล่าอาการทุกอย่างให้หมอฟังนะคะ หมอก็ตรวจอาการแล้วให้ไปเอ็กซเรย์ แล้วก็สรุปว่าป้าเนี่ยนะคะ เป็นเข่าเสื่อม และกระดูกหลังเสื่อมค่ะ สาเหตุจากกระดูกอ่อนที่ข้อเข่าสึกกร่อนค่ะ กระดูกสองข้างก็เสียดสีกัน ทำให้อักเสบและก็ปวดมากแล้วค่ะ แต่อาการเนี้ยเป็นเรื่องธรรมดาของผู้สูงอายุค่ะ ผู้หญิงอ่ะเป็นมากกว่าผู้ชายนะคะ แต่ถ้าปล่อยไว้เรื้อรังนะคะ เป็นมากแล้วก็ถึงขั้นกระดูกงอกตามข้อต่อต่างๆเลยนะคะ อันตรายมาก ถึงขั้นจะต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตเลยค่ะ ดังนั้นควรหาอาหารเสริมให้ร่างกาย ในขณะที่ข้อเข่าของเรายังเคลื่อนไหวได้ เราควรออกกำลังกายเบาๆ แล้วก็เพื่อว่าให้มีสารหลั่งที่ข้อเข่าหล่อลื่น ทำให้ข้อเข่ากระดูกเข่าไม่เสียดสีกัน ทำให้เกิดอักเสบและเจ็บปวดตามที่หมอบอกไว้นะคะ และคุณหมอก็ยังแนะนำให้ดื่มนมธัญพืช Omasure นี่แหละค่ะ คุณหมอยังบอกอีกนะคะว่านมธัญพืช omasure เนี่ยดีต่อสุขภาพและดีต่อข้อต่อและข้อเข่าของเราค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุแบบป้านะคะ มีปัญหาเรื่องข้อเข่า ปวดนู่นปวดนี่นะคะ ดื่มนมธัญพืช omasure ดีจริงๆเลยค่ะ พิเศษนะคะ ในนม omasure เนี่ยมีส่วนผสมที่สำคัญมากเลยนะคะ มีแคลเซียม มี เอ็ม เอส เอ็ม แล้วก็มียูนิเวสตินค่ะ ทุกอย่างเนี่ยเป็นธัญพืชทำให้เราหายจากปวดข้อปวดกระดูกนะคะ เรายังฟื้นฟูกระดูกอ่อนของเราได้ดีด้วยค่ะ ได้ฟังคำแนะนำจากหมอนะคะ ป้าเลยตัดสินใจซื้อทีเดียวเจ็ดกระปุกเลยค่ะ ตอนนั้นนะคะโชคดีมากได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พอทานครั้งแรกนะคะ โอ้รู้สึกชอบมากเลยค่ะ หอมรสกลมกล่อม ไม่มีน้ำตาลมากนะคะ ทานแล้วดีมากเลยค่ะ แล้วก็พอทานไปสองสัปดาห์นะคะ รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็อาการเจ็บปวดเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด ข้อสำคัญนะคะ นอนหลับสบายเลยค่ะ แต่พอทานไปสองเดือนนะคะ ดีขึ้นมากมากเลยนะคะ ทำงานบ้านได้ทุกอย่าง กวาดบ้านถูบ้านล้างชามไปนู่นไปนี่ได้เลยค่ะ อาการเจ็บปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะ ต้องยอมรับว่า นมธัญพืช omasure นี่ดีจริงๆค่ะ ยิ่งดื่มนี้ยิ่งทำให้ร่างกายแข็งแรง และทำให้กระดูกข้อต่อมีความยืดหยุ่นค่ะ เมื่อเราแข็งแรงขึ้น จิตใจเราก็สบาย มีความสดใสและสบายใจขึ้นค่ะ ป้าอยากแนะนำนะคะ ให้คนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่ากระดูกปวดเข่าปวดหลังแบบป้านะคะ ให้ลองทาน omasure กระป๋องนี้ละค่ะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงและไม่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าอีกค่ะ คนที่ไม่มีปัญหาก็ทานได้นะคะ อายุ สี่สิบห้า ขึ้นไปค่ะ ทานเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดข้อเข่าในอนาคตและทำให้ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยค่ะ omasure เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ ป้าขอขอบคุณ omasure มากเลยค่ะ ที่ทำให้ป้าหายจากอาการเจ็บป่วย มาใช้ชีวิตตามปกติธรรมดาได้ เหมือนคนที่ไม่เคยเจ็บป่วยมาเลยค่ะ